สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุนครับสวัสดีสี่ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าครับ ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมอ่าบรรยากาศฝนตกครับยามเช้าอ่า ครับตกมาตั้งแต่เมื่อคืนครับท่านเช้าตกอยู่ครับนี่ ตกบ่แห้งแต่ว่าตกนานอ่าอาจารย์เต๋าเพิ่งตื่นบ่ อาจารย์ อาจารย์เต๋าเพิ่งตื่นหลังจากไปงาน ไล่กลุ่มปิดวงแสงทองฟินแลนด์เรียบร้อยนะครับมาเบิ่ง บรรยากาศยามเช้าอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมนี่ครับ บรรยากาศก็เช่นเคยครับรถจอดเต็มโกดังครับอ่าก็มีออกงานแหน่จังน้อยอยู่เมื่อวานนี่ครับ อ่า แต่ว่าที่ข้าวกระโมก็คืออ่าออนทัวร์สามเนาะครับเนาะไปปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ รถสิบสองล้อไปปิดวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงยังบ่ทันเลิกอยู่ครับเพิ่งเลิกครับเป็นอาจารย์สายัน ไล่สดมาอ่าแล้วครับ ผมโอ้เสียดายครับบ่ได้ไปเลยครับเด้อติดภารกิจครับผม แต่ก็ขอบคุณ บอสโจขอบคุณสาวน้อยวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที่ให้โอกาสอุบลสายัณต์ซาวด์ไปร่วม ความยิ่งใหญ่อลังการอ่าเมื่อคืนนี้ครับโอ้ยคนหลายคักอีดีครับ ผมก็อาศัยเบิ่งเขาไลฟ์สดเอาเบิ่ง YouTube ช่องนั่นช่องนี้แน่โอ้ย YouTube เป็นหลายครับคนนี่ป๊าดจนได้ขยายสังกะสีเนาะครับเนาะ สไลด์ไปเบิ่งป๊าดคนยังมาคักมาแน่ว่าเป็นหมื่นคนผมว่าครับโอ้ยไปได้ไปหน้างานหน้างานอ่าคอมเมนต์มาในเด้อเป็นถึงหมื่นบ่ผมว่ามันเป็นหมื่นพุ่นแล้วคน อลังการงานสร้างเพิ่นนี่ดีครับเพราะว่า เวทีเครื่องเสียงเพิ่นก็อลังการสุดยอดดีๆครับ ผมมีวงไหนเฮ็ดได้คือวงนี้เลยครับ เอาสองชุดไปรวมกัน ของวอเทคครับไปร่วมกันเนาะครับชอช้างมิวสิกร่วมกับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะ โอ้ยอลังการยิ่งใหญ่มากผู้ใดอยู่หน้างานหน้าการนี่โอ้ยสุดยอดดีๆครับฝนกับบ่ตกเนาะครับเนาะโอ้ ตอนเอาจนแจ้งเมื่อกี้ผมก็เบิ่งไลฟ์สดลูกพี่ก็ตั้งไลฟ์ ตอนเขาเลิกมานี่โอ้ย อยากมีโอกาสได้ไปเบิ่งไป อยู่ครับสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมันไปลงไสคนกับเบิ่ง แย่งหลายเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นหลายบ่ว่าจะสินอกจอหรือหน้างานโอ้ยไปหม่องใดก็คนเต็มเมื่อคืนนี้บ้านเพิ่นแท้ๆแฮงจังครับคนแฮงหลายครับ มาแต่ทางอื่นก็มีมาแต่ชลบุรีมาแต่โอ้ยระยองก็มี เอฟ ซี เพิ่นหลายเนาะครับเนาะ ผมเบิ่งอาศัยเบิ่ง YouTube เอาเมื่อวานนี่บ่ได้ไปก็เบิ่ง YouTube เอา เบิ่ง การจูนเครื่องเสียงการเปิดเครื่องเสียงนะครับอาจารย์สายัณเพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ตลอดครับโอ้ย ยูทูบเบอร์ ไปหันกะหลายครับโอ้ย ไปไปทายคนก็มีคนเบิ่งเนาะแล้วว่า ไอ้พวกสาวน้อยมันก็อลังการอีดีครับงานการงานสร้าง บ่ว่าจะสิเป็นการแสดงนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงนักร้องแดนเซอร์โอ้ยมีแต่ผู้ คักๆมีแต่ ผู้โชว์ความอลังการนะครับ ก็ฝากไว้นะแม่แล้วครับเลยถ้ามื้อใด ไปงานบ่ทันก็อย่าลืมเอิ้นใส่อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่เด้อครับเด้อว่าไป ไปนำแน่ครับผมวงใหญ่ๆนี่อาจารย์สายัณห์มักอยู่แล้วครับโอ้ย มันก็อลังการเนาะครับเนาะไปวงใหญ่คนก็เบิ่งหลายเอ่อเครื่องเสียงเฮาก็ได้หน้าได้ตานำแน่อ่าใส่แปะน้ำวงเพิ่นวงเพิ่นใหญ่นะครับเนาะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม อยู่โกดังนี่ก็เงียบครับฝนกระตกครับผมอยู่อุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหาร นะครับบ้านดอนจิกตำบลดอนจิกครับโกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมเออฝนกระตกครับผม อ่ามื้อนี้ตกมาโลดตกมาเต็มที่แล้วครับฝน ครับเพราะว่าบ่มีการมีงานหรอกครับผมอ่าแหละครับ ก็มีแต่ เบิ่งแล้วก็จอดครบ ก็สิมีแตำวานนี่ละมั้งไปงานกัน อ่า เหลือเขาโกดังก็สิเหลือแต่พุ่นล่ะรถสิบสองล้อไฮดรอลิกครับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับพุ่นน่ะฮอดเที่ยงบ่ายพุ่นนะครับ แต่ว่าเก็บบ่ยากหรอกครับเนาะเก็บไฮดรอลิกพับปั๊บคราวเดียวก็โอเคแล้วครับโอ้ย นะครับน่าทึ่งความอลังการของปิดวงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสุดยอดดีๆครับโอ้ยคนนี่ มาฮือมาคนเต็ม จากทั่วสารทิศ เอฟ ซี ของแท้นี่จากไกลปานใดก็ได้ไปเลยครับจากระยองชลบุรีกรุงเทพกรุงไทย ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง นะครับไปเบิดครับมาอ่ามาร่วมตัวกันมาเบิงความยิ่งใหญ่อลังการของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงการปิดวงครั้งนี้ถือว่าสุดยอดอีดีครับ ที่สุดยอดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะว่า ไอ้ เครื่องเสียงอลังการนะครับนะ ข้างละสอง ไอ้ สองคันนะครับว่ากับตู้เบสกับข้างละสี่สิบแปดใบเสียงกลางกะ ข้างละยี่สิบสี่เนาะครับเนาะโอ้ถึงแม้ผมจะบ่ได้ไปแต่ว่าผมก็เบิ่ง YouTube เบิ่งความอลังการของ ทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์เฮานะครับนะครับ นะครับ นะครับมีโอกาสหน้าคงสิได้ไปนะครับเนาะ บ่ได้ไปโอกาสนี้ก็ยังมีเนาะครับเนาะ สักมื้อสักวันหากเพื่อได้ไปทดแทน เครื่องเสียงเพิ่นไปบ่ทันงานมันไกลจังซี่เนาะพอได้ ไปนำเพิ่นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนล สายัณชาแนลแล้วก็ นะครับเนาะ นี่แหละครับช่องที่อยู่โกดังเฮามีสองช่องนี่แหละเฮ็ดกับสายัณซาว ชาแนลกับ สันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมอ้าว คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ